ใครที่ใช้มือถือ Android อยู่นะครับ แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะการมีไลน์เดียวอะมันน้อยเกินไปอยากจะมี ไลน์ ที่ สอง อยากจะมี Facebook ที่ สอง อยากจะมี Messenger ที่ สอง ทำยังไงทำได้ครับง่ายมากๆเลยครับ มาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปครับ จากนั้นครับเลื่อนมาที่คำว่าคุณสมบัติขั้นสูงตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยครับ และหลังจากนั้นเลื่อนขึ้นมาครับ เราจะเจอกับคำว่า Dual Messenger ตรงนี้นะครับ ล่างสุดเลยฮะ แตะเข้าไปครับ หากว่าเราเปิดใช้ Facebook ที่ สอง อยู่แล้ว Messenger ที่ สอง อยู่แล้ว มันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปวงกลม สอง อันซ้อนกันอยู่ แล้วบอกตรงนี้นะครับ แต่หากว่าอันไหนที่ยังไม่ได้เปิดใช้ก็จะไม่มีครับ ซึ่งตรงนี้เราจะเปิดใช้ไลน์ที่ สอง ครับ โดยการแตะไปที่เครื่องหมายนี้นะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องหมายนี้นะครับ เขาจะถามว่าจะติดตั้งไหมตอบไปเลยติดตั้งครับผม แตะเข้าไปครับเพียงแค่นี้ฮะไลน์ที่ สอง ของเราก็พร้อมที่จะใช้งานล็อกอินเรียบร้อยแล้วครับ จริงไหมอยู่ตรงไหนยังไงอ่ะออกมาดูครับ โดยปกติเขาจะเอาไว้ที่หน้าหลังสุดนะครับในการติดตั้งแอปพลิเคชันใหม่ครับ เราก็แค่แตะค้างไว้แล้วก็ลากเขาออกมาครับ ผมลากเข้ามาข้างซ้ายแบบนี้ ให้เขามาอยู่คู่กันแบบนี้เลยครับ ก็จะเป็นไลน์ที่ สอง ที่พร้อมจะให้เราทำการล็อกอินเข้าไปด้วยบัญชีเดิม หรือบัญชีใหม่ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันครับ ไม่เกี่ยงว่าจะเป็นของเก่าของใหม่ ใช้วิธีการเดียวกันเลยครับ ก็จะมี 2 ไลน์ สอง Facebook สอง Messenger ในมือถือเครื่องเดียวครับ แต่ที่สำคัญคือเขาใช้ได้เฉพาะ Android เท่านั้นครับ iPhone ยังไม่มีฟีเจอร์นี้ให้ใช้งานครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับ สวัสดีครับ